إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال الله تعالى في القرآن الكريم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون صدق الله العظيم ศรัทธาชนที่รัก และอีมาน ต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย ในช่วงนี้ เราทั้งหลายนั้นอยู่ในห้วงของเดือน ดิลฮิจญะห์ เป็นเดือนซึ่งที่ ผู้แสวงบุญนั้น ได้เดินทางไปประกอบศาสนกิจฮัจญ์ และมีบางส่วน ก็ได้เดินทางกลับมาอย่างในประเทศไทยของเรา และอีกบางส่วน ยังอยู่ที่นครมักกะฮ์ ซึ่งในช่วงขณะนี้ บางกลุ่มหรือบางกลุ่ม กำลังพาฮุจญาจนั้น ได้เดินทางไปที่นครมะดีนะห์ เพื่อไปเซียเราะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นสิ่งที่สมควร อย่างยิ่ง ในฐานะที่เรานั้นเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นศาสดาที่เดินดิน ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นศาสดาที่ทุ่มเทอุดมการณ์ และชีวิตของท่าน เพื่อให้อิสลามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้แผ่ขยายทั่วทุกมุมโลก ศรัทธาชนที่รักทั้งหลาย ในโองการอายะห์กุรอานเมื่อสักครู่นี้ ที่ผมนั้นได้หยิบยกขึ้นมา เป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทรงกล่าวเอาไว้ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์ อายะห์ที่3เป็นโองการซึ่งที่ได้ถูก ประทานลงมา ขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นกำลังวุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ เป็นโองการอายะห์กุรอานที่ถูกประทานลงมา ในหลังจาก เวลาของการละหมาดอัสรี ซึ่งตรงกับวันศุกร์ โองการอายะห์กุรอานนี้ได้ถูกประทานลงมานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทรงดำรัสว่าอันยาวมะอักมันตุละกุมดีนะกุม ในวันนี้ เรานั้นได้ให้สมบูรณ์กับพวกท่านทั้งหลาย กับศาสนาของพวกท่านทั้งหลาย วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะ และได้ให้เนียมัตของเรานั้น ได้สมบูรณ์ วะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะ และให้ศาสนาอิสลามนั้นเป็นคันลองของธรรม ในการดำเนินชีวิตของพวกท่าน ซึ่งโองการอายะห์กุรอานได้ถูกประทานลงมาในขณะที่ท่านนบีนั้นอยู่บนหลังอูฐซึ่งที่มามีนามชื่อว่ากอสวะ ท่านนบีบอกว่าโองการนี้ได้ถูกประทานลงมานั้นฉันไม่สามารถที่จะเข้าใจรับความหมายของมันได้ ซึ่งโองการนี้ได้ถูกประทานลงมานั้นทำให้ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนั้นได้เกิดทำให้เกิดการร้องไห้ นั่นก็คือท่านอุมัร ท่านนบีถามว่าทำไม ท่านอุมัร ทำไมท่านถึงจึงร้องไห้ ท่านอุมัรนั้นได้บอกว่าวันนี้ฉันนั้นได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับศาสนา และเมื่อศาสนานั้นได้สมบูรณ์แล้วไม่มีสิ่งใดๆแล้ว นอกจากมันนั้นจะเสื่อมลง ท่านนบีนั้นบอกว่าตอบว่าถูกต้องแล้ว ในความเข้าใจของท่าน และหลังจากโองการอัลกุรอานนี้ได้ถูกประทานลงมาญิบรีลนั้นได้มาพบกับท่านนบี ญิบรีลนั้นได้บอกว่าโอยารอซูลุลลอฮ์ ฉันนี้คือญิบรีล ท่านจงไปบอกกับ ซอฮาบะห์ของพวกท่าน หลังจากวันนี้แล้วฉันจะไม่มาพบพวกท่านทั้งหลาย จงเรียกพวกเขานั้นมาชุมนุมและบอกกับพวกเขา หลังจากที่ท่านนบีนั้นได้ทำฮัจญ์เสร็จท่านนบีนั้นได้เดินทางไปยังนครมะดีนะห์ ซึ่งอายุของท่านนบีนั้นหลังจากที่โองการอายะห์กุรอานตรงนี้ได้ถูกประทานลงมานั้นท่านมีชีวิตอยู่ได้81วันด้วยกัน เมื่อท่านนบีนั้นได้เดินทางกลับมาถึงนครมะดีนะห์นบีก็ได้เรียกบรรดามุสลิมนั้นให้มาชุมนุม และนบีนั้นก็ได้อัญเชิญโองการอัลกุรอาน ในโองการที่ว่าอันเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตี วะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนะ เราทั้งหลายทราบไหม โองการอายะห์กุรอานนี้ทำให้กับซอฮาบะห์ท่านนี้ถึงกับรีบเดินกลับไปที่บ้านของท่าน นั่นก็คือท่านอบูบักร ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์อื่นๆนั้นได้เข้าใจว่าโองการอายะห์กุรอานนี้ได้ถูกประทานลงมานั้นแน่แท้อยู่แล้ว ว่าเป็นการบ่งบอกในว่าเราจะไม่ทำสงครามอีกแล้ว เป็นการบ่งบอกว่า โองการนี้ทำให้เราทั้งหลายนั้นจะอยู่กันอย่างแบบสันติ ซึ่งในความเข้าใจของซอฮาบะห์แต่ละท่านนั้นเข้าใจไม่เหมือนกันกลับกัน ท่านซอฮาบะห์ที่มีนามชื่อว่าอบูบักรซิดดีกนั้น มีความเข้าใจว่า โองการอายะห์กุรอานนี้ได้ถูกประทานลงมาแล้วแน่แล้วแน่แท้แล้วพระองค์นั้นจะต้องนำเอาคนรักของพระองค์นั้นกลับไป ซึ่งท่านอบูบักรนั้นได้รีบกลับไปที่บ้านปิดประตูอยู่ในบ้านทั้งวันทั้งคืน และซอฮาบะห์บางกลุ่มนั้นได้ยินเสียงร้องไห้ ก็ได้ถามอบูบักรว่าสาเหตุใดทำไมท่านถึงร้องไห้ ท่านอบูบักรบอกว่าท่านไม่ทราบดอกเลย เมื่อสิ่งใดแล้วเนี่ยมันได้ไปถึงจุดที่สมบูรณ์แล้ว แน่นอน ฮัสซันและอาลีนั้นต้องกำพร้าปู่ และภรรยาของท่านนบีนั้นต้องเป็นม่าย เมื่อซอฮาบะห์นั้นได้ยินนั้นก็ได้ร้องไห้ และอีกกลุ่มหนึ่ง นั้นได้เห็นบรรดาซอฮาบะห์นั้นได้ร้องไห้จึงถามท่านนบีว่า พวกเขานั้นร้องไห้ด้วยสาเหตุอันใด ถึงขั้นทำกับให้สีหน้าของท่านนบีนั้นเปลี่ยนไป และท่านนบีนั้นก็ไม่ได้และท่านนบีนั้นก็ได้มาดูเหตุการณ์ จริงๆที่เกิดขึ้น ท่านนบีนั้นก็ได้ถามซอฮาบะห์ และอาลีนั้นก็ได้ตอบ ท่านนบีนั้นได้ตอบว่าจริงไหมอย่างที่ความเข้าใจของท่านอบูบักรบอกว่าเมื่อโองการอายะห์กุรอานนี้ได้ถูกประทานลงมาแล้วท่านจะต้องจากไป ท่านนบีบอกว่าความเข้าใจของซอฮาบะห์นั้นถูกต้องแล้ว ความเข้าใจของอบูบักรนั้นถูกต้องแล้ว นั่นแสดงให้เห็นว่า เมื่อโองการอายะห์กุรอานนี้ได้ถูกประทานลงมาแล้วนบีนั้นได้จากไปจะจากไป จึงทำให้กับบรรดาซอฮาบะห์นั้นร้องไห้ ทำให้กับบรรดาเทือกเขา หรือปลาที่อยู่ในทะเลนั้นร้องไห้ตามไปด้วยกัน เพราะเหตุที่ท่านนบีนั้นจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก่อนที่ท่านนบีนั้นจะเสียชีวิต ท่านนบีนั้น ก็ได้เรียกให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นมาชุมนุม โดยให้บิลาลนั้นอาซานเรียกผู้คนนั้นมาละหมาดทั้งชาวอันซอรและชาวมุฮาญิรีน เมื่อชาวอันซอรชาวมุฮาญิรีนที่เป็นมุสลิมนั้นได้มารวมตัว ท่านนบีนั้นก็ได้นำละหมาด เมื่อละหมาดเสร็จแล้วท่านนบีนั้นก็ได้ขึ้นบนมิมบัร แสดงคุตบะห์ ด้วยความยำเกรง และเนื้อตัวของท่านนั้นได้สั่น อันสาเหตุเกิดขึ้นมาจากความยำเกรง คุตบะห์ของท่านนบีนั้นได้แสดงธรรม และเป็นคุตบะห์ที่สุดที่จะบรรยายด้วยกับหัวใจ ท่านนบีนั้นได้กล่าวว่า โอ้มุสลิมทั้งหลาย ฉันเคยเป็นนบีของพวกท่าน ฉันเคยเป็นผู้ที่ตักเตือนพวกท่าน ฉันเคยเป็น เพื่อนของท่าน ฉันเคยเป็นพี่น้องที่คลานตามมาด้วยกับท่าน ฉันเป็นพ่อของพวกท่านที่คอยรักและคอยปรารถนาดีกับพวกท่าน ดังนั้น ในวันนี้ มีสิ่งใดที่ พวกท่านทั้งหลายนั้นไม่สามารถที่จะให้อภัยกับฉันได้ โปรดเรียกร้องสิทธินั้นคืน ก่อนที่ฉันนั้นจะกลับไปถูกพิพากษาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อซอฮาบะห์นั้นได้ยินมีชายคนหนึ่งนั้นได้ลุกขึ้นยืนต่อหน้าของท่านนบี ชายคนนี้มีนามชื่อว่าอุกาซะบินมุฮซิน ชายคนนี้บอกว่า หากท่านนั้นได้พูดถึงเรื่องสิทธิหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ตาม ฉันจะต้องทวงสิทธิของฉันคืนในวันสงครามบาดัร เพราะในวันสงครามบาดัรนั้นอูฐของฉันกับอูฐของท่านนั้นเดินเคียงข้างกัน และฉันนั้นได้ลงมาจากหลังอูฐ เพื่อที่ต้องการที่จะให้เรือนร่างของฉันนั้นได้สัมผัสกับตัวของท่าน แต่ฉับพลันนั้น ท่านได้หยิบแส้ขึ้นมา ซึ่งแส้นั้นก็ได้โบยไป แต่ฉันไม่รู้ว่าโดยสาเหตุใดว่าแส้นั้นท่านตั้งใจที่จะโบยไปที่เคี่ยนอูฐของท่าน หรือตีที่หลังของฉัน ซึ่งท่านรอซูลนั้นได้กล่าวกับ อุกาซะห์บินมุฮซินว่าเป็นไปได้หรือ ที่รอซูลุลลอฮ์นั้นจะเฆี่ยนตีท่านอุกาซะห์ ท่านนบีนั้นได้ใช้ให้กับไซนาบิลาลนั้นได้ไปเอาแส้ ที่อยู่ที่บ้านฟาติมะห์ลูกสาวของท่านนบี ท่านไซนาบิลาลนั้นได้เดินออกจากมัสยิดเอามือกุมศีรษะบนลำพึงลำพันว่า มีคนจะแก้แค้นหรือชำระแค้นท่านนบีท่านรอซูล เมื่อไปถึงบ้านของพระนางฟาติมะห์ ท่านไซนาบิลาลนั้นได้บอกว่า ท่านนบีนั้นได้ให้ฉันนั้นมาเอาแส้ เพื่อที่จะไปเฆี่ยนตีท่าน ฟาติมะห์บอกมีด้วยหรือ คนที่อาฆาตแค้นหรือคนที่มีจิตใจที่จะชำระแค้นกับรอซูลุลลอฮ์ ซึ่งเมื่อบิลาลนั้นได้หยิบแส้ไปให้กับท่านนบีและได้ส่งให้กับท่านนบี และท่านนบีนั้นได้ส่งให้กับอุกาซะห์ ท่านใดนั้นท่านอุมัรและท่านอุบักนั้นก็ได้ยืนขึ้น ได้บอกให้อุกาซะห์นั้นได้ทำการเฆี่ยนตีฉันแทนจากท่านนบี ท่านนบีบอกว่าท่านทั้งสองนั้นจงนั่งลง อัลลอฮ์ทรงรู้เจตนาของท่าน และอีกท่านอาลีนั้นก็ได้ขึ้นยืน แล้วก็ได้บอกให้อุกาซะห์นั้นเฆี่ยนตี ฉันนั้นแทนจากท่านนบี และท่านนบีนั้นก็ได้ตอบกับอาลีผู้ที่เป็นลูกเขยว่าท่านจงนั่งลงเถิด อัลลอฮ์ทรงรู้เจตนาของท่าน และอีกฮัสซันและฮุเซนนั้นได้ขึ้นยืนฮัสซันและฮุเซนนั้นได้บอกว่าท่านก็รู้ว่าฉันนั้นเป็นใคร ฉันเป็นหลานสุดที่รักของท่านนบีวันนี้ ขอให้ท่านนั้นชำระแค้น ให้ตีหรือโบยมาที่ฉันแทนจากท่านนบี ท่านนบีนั้นได้บอกว่าหลานสุดที่รัก ทั้งสองท่านจงนั่งลง และนบีนั้นก็ได้บอกให้อุกาซะห์นั้นทำการเฆี่ยนให้ทำการตี ซึ่งอุกาซะห์นั้นได้บอกว่าวันนั้นในสงครามบาดัรที่ท่านตีเนี่ย มันได้มาถูกที่หลังของฉันโดยฉันไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า นบีก็ได้ถอดเสื้อผ้าออก เมื่อถอดเสื้อผ้าออกทำให้กับผู้ที่มาร่วมชุมนุมมุสลิมนั้นเกิดการร้องไห้ ซึ่งคิดในใจว่าอุกาซะห์นี้จะชำระแค้นกับท่านนบีแน่ เมื่อท่านนบีนั้นได้ถอดเสื้อออก หลังของท่านนั้นเนื้อตัวของท่านนั้นขาว อุกาซะห์นั้นก็ได้โอบตัวของเขาเข้าไป แล้วก็จูบที่หลังของท่านนบี แล้วอุกาซะห์บอกว่า ไม่มีใครคนใด ที่จะทำลายท่าน ฉันต้องการที่จะให้เรือนร่างของฉันนั้นได้สัมผัสกับท่าน เพื่อที่จะ ให้จุดวิญญาณของฉันนั้นให้วิญญาณของฉันนั้นพ้นจากขุมนรก ในการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศรัทธาชนที่รักและเคารพทั้งหลาย การดำเนินของชีวิตนั้นของท่านนบีนั้น มีหลายช่วงหรือหลายขั้นตอนด้วยกัน แต่ในขั้นตอนนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าก่อนที่ท่านนบี ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ท่านยังบอกเลยว่ามีอะไรบ้างที่ติดค้างกัน ให้ทุกท่านนั้นได้บอกมา หรือให้นำสิทธิตรงนั้นกลับคืนไปหากมันเป็นสิทธิของท่าน แล้วเราล่ะวันนี้เราทบทวนตัวของเราเรามีสิทธิฮักกับใครไว้บ้างหรือยัง ก่อนที่เรานั้นจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศรัทธาชนที่รักและเคารพทั้งหลาย ในโองการอายะกุรอานที่ได้ถูกประทานลงมา เป็นโองการสุดท้าย ที่เกี่ยวกับเรื่องของข้อบังคับหลังจากนั้นไม่มีแล้ว โองการนี้ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลบากเราะห์ อายะที่281ว่า วัตตะกูเยามันตุรญะอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์ พวกท่านทั้งหลายนั้นจงยำเกรง วันที่พวกท่านทั้งหลายนั้นจะกลับไปหากลับไปสู่อัลลอฮ์ ซุมมะตุวัฟฟากุลุนัฟซิมมากะซะบัตวะฮุมลายุซละมูน ทุกชีวิตนั้น จะถูกตอบแทนอย่างสมบูรณ์ โดยที่จะไม่ถูกอาธรรม จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โองการนี้นักวิชาการนั้นได้กล่าวอิบนุญะรีรนั้นได้กล่าวว่าเป็นโองการที่ถูกประทานลงมา ก่อนที่ท่านนบีนั้นจะเสียชีวิต9วันด้วยกัน ได้ถูกประทานลงมาในวันเสาร์ และท่านนบีของเรานั้นได้เสียชีวิตในวันจันทร์เดือนรอบีอุลอาวัล ดังนั้น เราในฐานะที่เป็นประชาชาติของท่านนบี ถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่ได้ไปซิยาเราะห์ กุโบร์ของท่านนบีถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่ได้เดินทาง หรือมีโอกาส ในการที่จะไปซิยาเราะห์ท่านนบีของเราแต่เราอย่าลืม ท่านนบีนั้นจะเป็นที่ผู้ที่ชะฟาอะห์ให้กับเราในวันกิยามะห์ อย่าลืมให้เรานั้นทำการศอลาวาตต่อท่านนบีอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิซัยยินามุฮัมมัดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม